โอ้ ดีใจบ่น้องเหรอ มื้อนี้ได้ของฝากของต้อนจากผู้ใหญ่เพิ่น
ดีใจ
ดีใจบ่ แบบคำว่าดีใจนี่แบบ อวยชัยอวยพรแบบงามๆ ดู ให้กับอันน่ะผู้ใหญ่เพิ่น
ข้าน้อยก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ ที่เพิ่นซื้อข้าวซื้อขนมมาให้ข้าน้อย ข้าน้อยก็ดีใจหลาย ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพอยู่ดีแข็งแฮง อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี อายุมั่นขวัญยืน ทานข้าวสองสามแสนให้ไหลเข้าเป็นหมื่น
โอ้ โดย สาธุ สาธุ สาธุเนาะพ่อพี่น้อง โดยเนาะพ่อพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้อง ทางบ่าวจิตเองก็พาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่บ้านห้วยยางเนาะ ว่าแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาทางน้องนา แล้วก็น้องต้นกล้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะ เพิ่นได้ฝากเงินเนาะมาให้ทางบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นสะพานบุญให้เนาะ บ่าวแสนเพิ่นก็ได้ซื้อเนาะของพี่น้องเอ้ย ซื้อของมาให้ทางน้องๆ เพิ่น ทางครอบครัวของเพิ่นพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วล่ะเนาะ ก็พอดีเลยเนาะพ่อพี่น้อง มีทางพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ เพิ่นก็ว่าไปเยี่ยมทางน้องๆ เพิ่นแหน่เด้อเนาะ คิดฮอดแล้วเพิ่นว่า ก็มื้อนี้ก็สิถือเอาโอกาสนี้แหละพี่น้อง ไปทักทายสบายดีกับน้องๆ เพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะพ่อพี่น้อง โอเค พี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางบ่าวจิตเองก็สิขึ้นไปทางเฮือนเนาะ <laughs> ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เพราะว่าทางบ่าวจิตมาเนาะ ก็เห็นทางน้องเพิ่นนี่คือสิอยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ก็เห็นทางน้องๆ เพิ่นว่าไปเบิดแล้วเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวสิไปถามอีกเทื่อพี่น้องว่าไปทางใดเบิดแล้วเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> คือปล่อยไว้ให้ทางน้องเพิ่นอยู่เฮือนคนเดียวนี่ก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง แป๊บนึงเนาะ เปิดกดก่อน มา ขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนเด้อน้องเด้อ โดย <laughs> โอ้ โดย โดย เอ้า ขออนุญาตขึ้นไป เอ้า สบายดีป้าลุงแน่ สบายดี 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 ป้าโต คือได้ของหลายแท้นี่เหรอ ป้าโต พี่มานั่งอยู่ทางนี้ มันเหลื่อมมันน่ะ ประตูโป่งเยี่ยมเนาะพ่อพี่น้อง เหลื่อมหน้าต่าง ป้าโต ยังบ่ทันกินข้าวบ่น้องหน้ามื้อนี้ฮะ กินเลยติ ได้หยังก็มื้อนี้
กินกับหอย
กับหอย เอามาแต่ทางใด
ไผรวม
ฮะ
ไผรวม
หอยไผรวม
โดย
หอยไผรวมไปเลย หอยไผรวมเนาะ
หอยกี้
หอยกี้
หอยสาลี่ว่าผิด
<laughs> หอยซาดี้บ่ เอามาแต่ทางไหนน่ะฮะ
โดย เอามาแต่ไผรวม
โอ้ไปงุ้มเอาบ่
โดย
โอ้น้องพ่อพี่น้อง ไปน้องบ่เป็นคนงุ้ม
บ่ พ่อ
พ่อบ่
โดย
โอ้พ่อเพิ่นไปงุ้มเอาพี่น้องเอ้ย ตัวกล้องบ่จิคือเป็นอันนี้พี่น้องขออนุญาตแป๊บเซ็ตกล้องก่อนเด้อโดยเนาะป้าตัว กะมื้อนี้ทางอ้ายเองก็มานำบ่าวแสนเพิ่นเด้อเนาะ
โดย
มีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาซื้อ เครื่องของแบบนี้หั้นนะเนาะจะเป็น ไข่แน่พี่น้องปองปลาข้าวสารน้ำแน่เนาะ มีมาม่าปลากระป๋องน้ำแน่พี่น้องเอ้ยเครื่องครัวพร้อมเนาะ ปลาตัวเอามาพี่มาพี่เบิ่งบังนี่บังคนงามนี่นี่อึ๊บบังคนงามเดี๋ยวสิเบิ่งคนงามบ่เห็นได้นี่เนาะพ่อพี่น้อง คนเป็นทางเป็นแต่เพลงเนาะ <laughs> โอ้เป็นจังได๋ทางบ่แสนเพิ่นได้บอกชื่ออยู่บ่ชื่อผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
บ่
หึ
บ่
บ่ได้บอกบ่
โดย
บ่ได้บอกหรือว่าน้องจำบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้
<laughs> แน่นเนาะยันจำบ่ได้แท้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย กะทางบ่จิตเองก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องก็กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะผู้ใหญ่ ที่ว่าฝากเงินเนาะ มา ผ่านทางบ่แสนเพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้ ทางบ่จิตเองก็มานำกัน ก็เลยถือเอาโอกาสนี้แหละ ขึ้นมาทักทายสบายดีเนาะน้องก็อยู่เพื่อนคนเดียวที่น้องเด้มื้อนี้ติ
โดย
อยู่เพื่อนคนเดียว อ้ายไปไสก็
ไปรับจ้างตัดอ้อย
ไปรับจ้างตัดอ้อย
โดย
จักปีไป รับจ้างตัดอ้อยนะ
12
12 ปีบ่เพิ่นเคยไปบ่
โดย หากะไปมื้อนี้
หาก็ไปมื้อนี้บ่โอ้โตเพิ่นไปกับไผน้องเหรอ
โดย ไปกับหมู่
โอ้อันอ้ายที่ว่านั่งอยู่นี่แล้ววะ แม่นบ่อ้ายที่ว่าเว้าแทนน้องมื้อนั้นบ่
โดย โดย
ก็คือบ่ได้ใหญ่ปานใดนะเนาะพากันไปตัดอ้อยดิ
ไปแต่เพิ่น
โอ้ไปตัดอ้อยและบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่อ้ายนั่น
เข้า
เข้า
โดย
คือไปโรงเรียนซั่นคือไปตัดอ้อยซั่น
เข้าแต่ตอนเช้า
เข้าแต่ตอนเช้า
โดย ตอนแลงก็เข้าอยู่แต่ว่าบ่มีของกินอยู่โรงเรียน
โอ้บ่มีของกินอยู่โรงเรียนแหละบ่ได้ไปบัดนี้
โดย
โอ้แต่เก่าคันว่ามีของกินอยู่โรงเรียนน่ะอยู่โรงเรียนเลย
โดย
โอ้แต่เก่ากินหยังแต่เก่าอยู่โรงเรียนน่ะ
ไข่
ไข่เอาไข่ไปบ่
โดย
โอ้ไข่เบิดบ่น้องไข่เบิดก็ได้บ่มีของกินบ่
แม่บ่ได้ไป ตลาด
โอ้แม่บ่ได้ไปตลาดบัดนี้ได้ซะเหรอมีไข่แล้วก็ ไข่แนวนี้ทางน้องเองก็สิเอาไปโรงเรียนแม่นบ่นี่
โดย
โอ้ นี่เด้พี่น้องโอ้โชคดีเด้เนาะ ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมานี่ก็ซื้อไข่มาให้น้องเพิ่นน้องเพิ่นก็สิบ่ได้ขาดโรงเรียนแน่นี่เนาะ <laughs> คืออ้ายเพิ่นน่ะไปหาเงินบ่ ไปหาเงินมาซื้อของ
โดย
หรือว่าไปโฮงร่ำโฮงเฮียน พอได้มีเงินติดถุงแม่นบ่
โดย
โอ้ คือทางน้องเด้ซะ ฮะ เอาเงินไปเท่าใดแต่ละมื้อ
สาม
3,000
โดย
เอามาแต่ทางไหน 3,000 บัดนี้
เงินน้องอยู่นำแม่
โอ้ เงินน้องอยู่นำแม่ โอ้ น้องก็มีเงินเก็บคือกันบ่
โดย
โอ้ เก่งๆๆ เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> โอ้ ก็คือพ่อไปทางไหน
เฮ็ดงาน
แม่
ขายเครื่อง
น้องชาย
บ่มีน้องชาย
เอ้า น้องต้นกล้านี่
น้องต้นกล้าเพิ่นไปนำพ่อ
แม่น เอิ้นน้องชายละบาดนะ
น้องผู้สุดหมู่
เอ้า ยังมีน้องผู้สุดหมู่อีก
โดย
อ๋อ น้องผู้สุดหมู่หรือว่าน้องต้นกล้านะ
โดย
นั่นแหละน้องชาย <laughs> น้องชายของน้องละบาดนะ แม่นบ่
โดย
เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย น้องดานี่บ่ให้ ละบ่าวงงอยู่เด้นี่ก็ได้เนาะ <laughs> โอ้ คือทางน้องเองก็ไปโฮงเฮียนอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่ารอบแลงนี่บ่ได้ไปแม่นบ่
โดย
วันนี้ทางน้องเองมาเฝ้าเฮือนเนาะ
โดย
มาเฝ้าเฮือนพี่น้อง บ่ย้านบ่อยู่ผู้เดียวนี่ฮะ
บ่
บ่ย้านบ่
โดย
เฮือนเฮาเนาะ คือประมาณจักโมงเกาะเพิ่นสิมานะฮะ ทางน้องๆ
5
5 โมง
โดย
5 โมงแม่นเพิ่นมาแล้วเนาะ
โดย
โอ้ พี่น้อง ทางน้องเองเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ซาน อยู่เบิดมื้อนี่คือเฮ็ดหยังถ่าพ่อกับแม่ฮะ
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวบ่
หาบน้ำ
โอ้ นึ่งข้าว ตักน้ำ
โดย
โอ้
หาบน้ำ อ้ายเป็นคนหาบ
อ้ายเป็นคนหาบเนาะ
โดย โอ้ น้องเป็นคนอิ้ว
ยุ่มนี่เนาะ อิ้วเนาะ อิ้วน้ำพี่น้อง โอ้ โดย ช่วยๆ กันแบบนั้นเด้อเนาะ โอ้ <laughs> ทางน้องเพิ่นก็มื้ออื่นนี่เป็นจังได๋มื้ออื่นนี่ฮะ ไปโรงเรียนปกติบ่บัดนี้
ไป
มีไข่เด้เนาะ มีไข่มีของกินเด้นี่ก็ได้ คือสิ
บ่มีก็ต้องไป
บ่มีก็ต้องไป
โดย
ไปโรงเรียนอะไร
โดย
<laughs> แม่นความน้องเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีก็ต้องไป แม่นความเพิ่นว่าแน่เนาะ นี่แหละพี่น้อง ทางบ่าวจิตเองก็มีโอกาสเนาะ ได้ขึ้นมาหาน้องเพิ่น ถามบัดใดบัดใดก็เป็นตาฮักเป็นตาแพง ตอบได้ทุกคำเนาะ
โดย
เบิ่งสิตอบได้ทุกคำ ทรงผมเด้บัดนี้ ฮะ ฮะ คือสั้นแท้บัดนี้บ่
ตัด
ตัดบ่ เป็นหยังคือว่าถูกตัด
มีเหา
อ้าว มีเหาพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
โดย
เอ้า เหาก็มีแม่นบ่
โดย
ฆ่าแล้วบ่
ฆ่า
ฆ่าแล้ว
ยัง
ยังบ่ โอ้ ติดมาแต่นำไผเหานะ
ติดนำหมู่
ติดนำหมู่อยู่โรงเรียน
โดย
โอ้ แล้วแม่เพิ่นว่าจังไดแม่เพิ่นว่าจังไดแม่เพิ่นเอาเนี่ยมาขายอยู่บ่
บ่
เอ้าเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็บ่ได้ฮู้ได้นี่เนาะ คือเป็นแบบกูดๆแน่เป็นจังไดไผไหม้แม่นบ่
โดย
ไฟก็ไหม้พี่น้องผมก็ได้เนาะไฟไหม้ผมแน่เป็นเฮาก็เป็นแม่นบ่น้อง
โดย
โอ้ลายบ่เฮาในหัวลายอยู่บ่
หลาย
เว้าขออนุญาต
เวลาพอหาก็ได้แม่สองสามแม่
โอ้บ่ได้คันบ่น้องคันบ่
คัน
มีเฮานี่คันเนาะแล้วเฮ็ดจังไดนี่อยากเทบ่หัวนี่ ฮะ เทบ่เทหัวโลดรถไปไล่บ่ <laughs> โอ้เนาะเนาะก็บอกแม่นี่เด้อเนาะ บอกแม่แน่แม่เอ้ยเนาะซื้อยาฆ่าเหามาให้ลูกแน่เสาเนาะ บอกอยู่บ่ บ่ได้บอก
โดย
แม่ฮู้อยู่บ่ว่ามีเหานี่
ฮู้
ตัวต้องกำจัดด่วนแน่นอนน้องเนาะอย่าลืมเด้ออย่าลืมบอกแม่แน่เด้อเนาะ
โดย
เพราะว่าทางบ่จิตมาก็บ่ได้พ้อผู้ใหญ่เด้พี่น้องบ่ได้พ้อผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ เป็นจังไดหากเพิ่นก็ได้ฆ่าจักเทื่อได้ซะ
เดียวขาเทื่อเดียว
แบบว่าเอาแนวมาฆ่านี่หั้นนะ
เอาเหล้าถอกใส่
โอ้เหล้าถอกใส่เป็นจังไดไข้อยู่บ่
โดย ไคอยู่
โอ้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  ยังสิถอกอีกอยู่บ่
บ่จักนำพ่อ
โอ้โอ้พ่อเพิ่นก็นี่ก็ ยังสินั่นอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะยังสิฆ่าให้อยู่เนาะ แต่ว่าตอนกลางเว้นนี่เพิ่นไป เฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
อยู่ในช่วงประมาณใดน่ะทางพ่อกับแม่เพิ่นสิฆ่าเฮาให้นี่ฮะ
บ่ฮู้
ยังบ่ฮู้บ่ โอ้โดยโดยแล้วน้องอันน่ะต้นกล้าเพิ่นได้สะเป็นคือกันบ่ บ่ได้มี
โดย
มีแต่ผู้หญิงบ่เป็นเฮานะ
ผู้ชายก็มี
ผู้ชายก็มีแต่ว่าน้องต้นกล้าบ่ได้มีเนาะ
โดย โดย
โดยโดยเอ้ามีแต่ว่าเบิ่งได้น้องเอ้ยเด้อเนาะหาพ่อเอ้ยเนาะหาแม่เอ้ยเนาะหาแนวมาฆ่าเฮาให้ลูกแน่เนาะ ลูกคันแล้วสิดอก <laughs> เป็นจังได๋เมื่อยบ่ นั่งแบบตะหมอบพี่น้องเห็นบ่ เด็กน้อยเพิ่นนั่งตะหมอบพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ดีใจบ่น้องฮะมื้อนี้ได้ของฝากของต้อนจากผู้ใหญ่เพิ่น
ดีใจ
ดีใจบ่แบบคำว่าดีใจนี่แบบ อวยชัยอวยพรแบบงามๆดูให้กับอันน่ะผู้ใหญ่เพิ่น
ข้าน้อยก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆที่เพิ่น ซื้อข้าวซื้อขนมมาให้ข้าน้อยข้าน้อยก็ดีใจหลายก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพอยู่ดีแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี อายุมั่นขวัญยืน ทานข้าวสองสามแสนให้ไหลเข้าเป็นหมื่น
โอ้ โดย สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> โอ้ บ่จิตอายเด้ <laughs> อายคำเว้าของน้องเลยเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้แหละ โอ้ พ่อกับแม่เพิ่นนี่เลี้ยงบอกสอนมาได้ดีเนาะพ่อพี่น้อง ดีแล้ว ดีแล้วเนาะ มีแต่ว่านี่แหละขนมนมเนยเนาะ อยากกินหยังก็กินน้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นนี่ก็ฮักแพงเนาะ เพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้ซื้อเครื่องซื้อของนี่ก็เนาะพ่อพี่น้อง
โดย
โอ้ เนาะ ดีใจแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ให้ข้าวน้องยังหลายอยู่บ่ เบิดแล้วข้าวนะ
เหลือน้อยหนึ่ง
เหลือน้อยเดียว
โดย
โอ้ แต่ว่าแม่นี่ไปหาขายของคุมื้อแม่นบ่
โดย บางมื้อเพิ่นก็พัก
บางมื้อก็พักอยู่เนาะแต่เป็น
โดย
มีแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นขายหยังเดี๋ยวนี้
ขายบักม่วง ไข่ แล้วก็ไข่นก
โอ้ หมากม่วงไข่แม่นบ่
โดย
ไข่นกพร้อมแม่นบ่
โดย
โอ้ แบบ
วานนี้เพิ่นพัก แบบว่าเพิ่นแปลงรถ
แปลงรถ รถหยัง
รถจักร
รถจักรบ่
โดย
ขี่รถจักรไปแม่นบ่
โดย
แล้วก็แล่นหรือว่าย่างนำตลาดนั่นแหละแม่นบ่
แล่น
แล่นเอา แล่นแบบว่าคนเขาเจ้ามาลัด มาแต่เส้นทางเนาะ เฮาลัดเฮาลัดคนเนาะ
โดย
โอ้ ซั่นบ่ ซั่นเนาะพ่อพี่น้อง ก็เพราะว่าเห็นหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เห็นหลายอยู่ทางแม่ค้าเพิ่น เวลาเฮาไปตลาดแล้วเพิ่นยื่นปิ้งไก่แน่ ปิ้งไก่ก็มีแม่นบ่
มี
ปิ้งไก่แม่น้องก็ขายแม่นบ่
บ่
โอ้ โดย โดย เอ้า ซั่นเนาะพ่อพี่น้อง ก็ขายหมากม่วงเนาะ
โดย
แล้วก็คือเว้าแหละพี่น้อง เฮ็ดไปเพิ่นก็ได้ พอได้มีเงินมีคำเนาะ ส่งน้องเฮียน โดย เอ้า ทางอ้ายก็เองคือกันเด้อ สิเอาเงินให้เนาะ ก็บ่หลายดอก เงินคำกำแก้วก็ได้ มีแต่ว่าพออยู่เนาะ พอให้น้องนี่ไปโรงเรียน ซื้อข้าวซื้อน้ำ แต่ว่าไปโรงเรียนน่ะ คันว่ามีแนวกินน่ะ ค่ำพุ้นแหละเนาะ จั่งมาเนาะ
โดย
โอ้ แต่ว่าบัดบ่มีแนวกินก็ เฮาก็มาตอนเที่ยงแม่นบ่
บ่มีแนวกิน แม่เพิ่นให้ 3,000 ก็ซื้อเอา บางมื้อก็
โอ้ ซื้อเอาอยู่พุ้นเนาะ
โดย
อยู่บ้านใดเกาะน้องโรงเรียนนะ
ศิวไล
โอ้ อยู่บ้านศรีวิไลพุ้นเลยบ่
โดย
โอ้ ถือว่าไกลเติบเด้น้องเนาะ จากอยู่นี่เนาะ
โดย
โอ้ ถือว่าไกลเติบอยู่ ขี่รถถีบไปเองเนาะ
โดย
โอ้ เด็กน้อยพี่น้องขี่รถถีบเอง เอ้า เป็นเงินของน้าบ่าวนี่แหละเนาะ โอเค
โดย ขอบใจเด้อละบ่าว
โดย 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 เก็บไว้ไปโรงเรียนเด้อ
โดย
เก็บไว้ไปโรงเรียนแล้วก็ อ้าว มื้อนี้ก็มีทางอันน่ะอ้ายๆเพิ่นสิดอก หรือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเอาเงินเอาคำมาให้ พอได้ไปโรงเรียนเนาะ ปันกันกับอ้ายแหน่เด้อเนาะ
โดย
แม่น แล้วก็เก็บไว้ให้แม่เนาะ ให้แม่เก็บไว้ให้เนาะน้องเนาะ
โดย
<laughs> โดย เป็นจังได๋ อากาศหนาวแบบนี้ฮะ สบายดีอยู่บ่
เป็นหวัด
เป็นหวัดบ่น้องนะ
โดย
โอ้คือกันกับบ่จิตพี่น้องเอ้ยเสียงก็แปลกๆได้นี่ก็ได้เนาะ <laughs> นอนกลางค่ำกลางคืนได้ซะน้องหนาวอยู่บ่
หนาว
หนาวเนาะหนาวหลายพี่น้อง
บ่หนาวแรงปานใด
มื้อนี้บ่หนาวแฮงมื้อนี้เนาะ
โดย
แม่นๆเพราะว่า ตะกี้น่ะหนาวได้พี่น้องบัดนี้น่ะบ่หนาว <laughs> มื้อนี้บ่หนาวหักลมอยู่เดี๋ยวนี้ลมอยู่แต่ก็สิไปเวียกเด้อน้องเด้อบัดนี้เด้อเนาะ
โดย
บัดนี้ก็คือว่าได้พี่น้องทางบ่จิตเองก็เว้านัวหัวม่วนเนาะนำน้องเพิ่น แล้วก็ดีใจนำน้องเพิ่นที่ว่าได้รับการช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย แล้วก็ถ้าหากว่าคำเว้าคำจาใดเนาะของบ่จิตที่ว่าบ่สมมาพาควร บ่คักบ่แน่ก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ
โดย
แล้วก็ ให้ทั้งน้องด้า อวยชัยอวยพรให้กับพ่อแม่พี่น้องป้าลุงปีใหม่นี่ขอให้อยู่ดีมีแฮงดูว่าเป็นอยู่บ่เนาะ โดย
ก็ขอขอบมุกขอบใจ
ป้าลุง
ป้าน้าอา
โดย
ลุงก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพอยู่ดีแข็งแรง
โดย
มีเรือธงเรือไทย
โอ
ก็ข้อให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้มีความไข้บ่ให้ได้
โอ้ โอ้
ทานข้าวไป2-3แสนให้หลายข้าวเป็นหมื่น
โอ
สาธุ
้ สาธุสาธุโอ้ <laughs> โอเคสน้องโอเคมาใหม่เด้อเนาะโอเคเอาอยู่ดีมีแฮงแล้วก็เบิ่งเด้อขับรถขับลาไปมาก็ขอให้ตลอดปลอดภัยคือกันเนาะน้องก็ได้เด้อเนาะใหญ่ขึ้นมาก็ตั้งใจ ทำตั้งใจเรียนเป็นคนฮู้ผู้ดีของแม่เนาะ
โดย
โอเคเอาน้องนะสบายดีสบายดี
สบายดี
โอเคเรื่องข้าวได้สน้องป้านี่เนาะ เดี๋ยวล้างก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างมาไว้นี่ก็ได้น้องเด้อ นี่เด้อพี่น้องมาไว้อยู่แคมๆเนาะนี่เด้ออันนั้นเอาไปได้อยู่แล้วอ่ะเนาะน้องเนาะ
เอาไปได้
ได้เนาะ ไป่ะสนอพ่อพี่น้อง โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองก็กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮง สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ